สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งจะพาไปดูนะคะ ชุดว่ายน้ำดารานะคะ ว่าดารานะคะเขาใส่ชุดว่ายน้ำ brandname แบบไหนกันบ้างนะคะแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ คนแรกนะคะ วันนี้ที่จะพาไปชมนะคะ แน่นอนก็เป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลนะคะ เพื่อนๆเดาออกกันแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใคร ก็คนนี้เลยค่ะ คุณดิวอริสรา ชุดแรกนะคะที่กุ้งจะพาไปดูนะคะ ก็เริ่มด้วยแบบชิลๆเรียกน้ำจิ้มก่อนละกัน ก็เป็นกางเกงนะคะ ขาสั้นนะคะ จากแบรนด์หลุยส์วิตตองนะคะ เป็นกางเกงนะคะ Blue Lagoon ลาย monogram นะคะ ไว้สำหรับลุคเดินชายหาดชิลๆนะคะ ไปดูราคากันนะคะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสองร้อย บาทค่ะ เราไปต่อกันด้วยลุคที่สองนะคะ จะเป็นบิกินี่แล้วค่ะทุกคนเป็น two piece นะคะ ก็มาจากแบรนด์เดิมนะคะ แบรนด์หลุยส์วิตตองเหมือนกัน เป็นบิกินี่สีฟ้านะคะ ลายพิมพ์ลาย monogram อยู่ทั่วทั้งตัวเลยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ชิ้นนะคะ ชิ้นบนนะคะ ชิ้นบนก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ส่วนชิ้นล่างนะคะ ก็ detail ก็จะเป็นแบบเชือกผูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลักษณะแบบผูกเชือกนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทค่ะ เป็นไงบ้างคะ แซ่บไหมล่ะคะ ก็ลุคที่สามก็ยังคงอยู่ในหมวดหมู่ two piece นะคะ ก็จากแบรนด์หลุยส์วิตตองเหมือนกัน แต่ว่าชุดนี้ค่ะ แอบมีความเซ็กซี่เพราะว่าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมี silver นะคะ เพิ่ม detail ขึ้นมานะคะ ให้ทอแสงเหมาะสำหรับ summer นะคะ คอลเลกชันนี้นะคะเป็นคอลเลกชัน spring summer ปีนี้นี่เองค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคานะคะก็แบ่งเป็นท่อนบนท่อนล่างเหมือนเดิมนะคะ ราคาชิ้นบนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ส่วนราคาชิ้นล่างนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะเราก็มาในลุคที่สี่กันแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ในแบรนด์หลุยส์วิตตองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะจะเป็นชิ้นเดียว คือผ้าที่นำมาตัดเย็บนะคะ เขาเรียกว่าผ้าเจอร์ซี่ ตัวนี้นะคะก็จะมีลวดลาย mono monogram นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็น shadow หน่อยๆนะคะ เพิ่มลูกเล่น detail นะคะสำหรับราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ลุคที่ห้านะคะเป็นบิกินี่ one piece มาจากแบรนด์ Versace นะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีไหล่เดียวนะคะ แล้วตัวแล้วก็ตัวช่วงเอวนะคะ ก็จะมีเว้าช่วงเอวให้เห็นสรีระเพื่ออวดหุ่นดีๆนะคะสำหรับช่วงไหล่นะคะ ก็จะเป็นลายตัวโมดูซ่านะคะ ซึ่งเป็น signature ของ Versace นะคะ ราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะมาถึงคอลเลกชันชุดที่หกนะคะ ก็เป็นชุด two piece ชุดนี้ค่ะ มีความหวานสดใสเพราะว่าเป็นสีชมพูตัดกับเหลืองกับขาวนะคะ มาจากแบรนด์นี้เลยค่ะ Emilio Pucci นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะคะ ถ้าใครรู้ว่าอ่านถูกหรืออ่านผิดคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองชิ้นเหมือนเดิมนะคะ ชิ้นบนกับชิ้นล่างนะคะ ชิ้นบนนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ หกพัน บาท ส่วนชิ้นล่างนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ตามมาติดๆนะคะ ด้วยชุดว่ายน้ำ two piece เหมือนกันจากแบรนด์ Dior ค่ะ อันนี้นะคะกุ้งพยายามหาข้อมูลเยอะมากค่ะไม่เจอนะคะใครเจอรายละเอียดข้อมูลพิมพ์มาบอกหน่อยนะคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่ากุ้งกุ้งตอนแรกกะว่าจะข้ามแต่ไม่ข้ามดีกว่าค่ะเพราะว่ากุ้งชอบเหมือนกันนะคะสำหรับลุคนี้ของคุณดิวอริสราถัดมานะคะก็เป็นลุคที่แปดนะคะก็เป็น one piece นะคะจากแบรนด์ Burberry นะคะก็จะเป็นการพิมพ์ลาย Burberry ลงในตัวชุดนะคะสำหรับชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะลุคที่เก้านะคะก็มาจากแบรนด์ Louis Vuitton เหมือนกันนะคะก็แบ่งออกเป็นสองส่วนเหมือนกันสองชิ้นเหมือนกันนะคะก็คือ two piece ลุคนี้นะคะก็จะเป็นผ้าเจอร์ซี่เหมือนกันแล้วก็แต่งด้วยลาย monogram นะคะแล้วก็คลิปด้วยขอบขาวนะคะราคานะคะชิ้นบนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะส่วนชิ้นล่างนะคะก็ลักษณะคล้ายๆกางเกงสามารถเอาไป adapt ใส่เป็นกางเกงหรือว่าอะไรได้นะคะก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะสำหรับชิ้นล่างมาในส่วนของลุคที่สิบกันแล้วนะคะแบรนด์นี้อ่านไม่ออกจริงๆนะคะเหมือนเดิมนะคะช่วยหน่อยค่ะก็ลักษณะ detail ของแบรนด์นี้นะคะก็จะเป็นสีออกสีนูดๆเนื้อๆนะคะมาพร้อมกับเสื้อเป็นชุด one piece นะคะที่เป็นแบบไหล่เดียวไหล่เบี่ยงแบบคาดแบบนี้นะคะราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทค่ะแล้วก็ลุคที่สิบเอ็ดนะคะก็มาจากแบรนด์เดียวกันเลยค่ะคือกุ้งมองว่าคุณดิวใส่ชุดนี้แล้วแบบสวยมากคืออันนี้ชอบมากนะคะท่อนบนกับท่อนล่างเขาก็จะแยกราคากันเหมือนเดิมนะคะท่อนบนนะคะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทส่วนท่อนล่างก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทเช่นกัน total look ก็คือ หกพัน บาทค่ะลุคที่สิบสองนะคะก็มาจากแบรนด์ Burberry ค่ะอันนี้ก็จะเป็น two piece เหมือนกันนะคะแต่ว่าจะสังเกตว่าท่อนบนกับท่อนล่างนะคะท่อนบนจะเป็นขอบตัดเอ่อตัวชุดนะคะทั้งบนทั้งล่างนะคะจะเป็นพิมพ์ลาย Burberry นะคะก็คือเป็นลาย signature นะคะแต่ว่าจะมีความแบบสีหม่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะตัดขอบนะคะด้วยตัว detail ยางนะคะสีดำนะคะทั้งท่อนบนท่อนล่างเลยนะคะก็ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะแล้วก็มาลุคที่สิบสามนะคะคิดว่าลุคนี้นะคะหลายๆท่านนะคะคงเห็นหลายๆคนคงเห็นกันไปแล้วนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฮิตมากกับชุดว่ายน้ำที่เป็นดอกแล้วก็มีระบายแบบนี้นะคะซึ่งเหมือนเดิมนะคะอ่านชื่อไม่ออกนะคะใครรู้ก็ช่วยกันหน่อยนะคะคือชุดนี้ค่ะมีความเป็นลุคแบบเป็นผู้หญิงมากนะคะด้วยความที่เป็นดอกไม้ดอกเล็กๆแล้วก็สีหวานน่ารักแล้วก็จะมีระบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะมาถึงลุคที่สิบสี่กันแล้วนะคะก็จะแยกเป็นสองชิ้นนะคะชิ้นบนนะคะก็จะเป็นผ้าเช็ดหน้านะคะซึ่งเอามา adapt เป็นเหมือนท่อนบนเป็นบิกินี่นะคะแล้วก็ท่อนล่างนะคะก็จะเป็นกางเกงขาสั้นจากแบรนด์หลุยส์วิตตองทั้งคู่นะคะส่วนของผ้าพันคอนะคะราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดร้อย บาทค่ะกางเกงนะคะก็จะเป็นผ้าไหม twin นะคะแล้วก็พิมพ์ลาย monogram นะคะเพื่อเพิ่มความโดดเด่นหรือ detail เข้าไปนะคะแล้วก็จะมีคลิปขาวด้านข้างๆกางเกงนะคะเพื่อเพิ่ม detail ให้มีความเด่นชัดของตัวลาย monogram นะคะราคากางเกงนะคะอยู่ที่ สามหมื่น แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ลุคที่ สิบห้า นะคะ จากแบรนด์กุชชี่นะคะ แหมกุ้งก็หลงนึกอยู่ตั้งนานว่ากุชชี่จะไม่เข้าตาคุณดิวเลยเหรอ สุดท้ายก็มีมานะคะ ก็คือเป็นชุดวันพีซสีเหลืองคือใส่แล้วขับผิวมาก คุณดิวใส่แล้วแบบดูดีมากนะคะ แล้วก็มีโลโก้ตัวเข็มขัดตรงสีชมพูนะคะ ด้านล่างนะคะ เป็น big logo นะคะทำให้แบบใส่แล้วดูมีอะไรโดดเด่นขึ้นมา ตัวโลโก้นะคะ เป็นกระดุมแป๊กสามารถถอดหรือว่าปรับได้ค่ะ ชุดนี้นะคะก็มาในราคา สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ มาถึงชุดที่ สิบหก กันแล้วนะคะ จากแบรนด์ Burberry ค่ะ ก็เป็นวันพีซลาย signature สีน้ำตาลนะคะ ก็ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่แบบกุ้งชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราคาชุดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ มาในลุคที่ สิบเจ็ด นะคะ เป็นลุคสุดท้ายของวันนี้นะคะ จากแบรนด์ Fendi นะคะ อันนี้จะเป็นวันพีซแล้วก็เป็น reverse นะคะ สามารถใส่ได้ สอง ด้านก็คือด้านที่เป็นลาย เอฟ เอฟ แบบนี้กับกับด้านด้านในน่าจะเป็นสีดำนะคะ ของชุดที่คุณดิวใส่นะคะ ชุดนี้นะคะก็ใส่แล้วแบบดีมาก คือกุ้งเห็นแล้วแบบเอ้ยคุณดิวใส่สวยมากสำหรับชุดนี้นะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทุกคนจุใจไหมคะสำหรับชุดว่ายน้ำของคุณดิวทั้ง สิบเจ็ด ลุคแล้วก็ราคานะคะ ถ้าใครๆชอบอยากให้กุ้งทำคลิปแบบนี้อีกพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะคะว่าต่อไปอยากดูเป็นคนไหนหรือว่าอยากดูเป็นดาราท่านไหน อยากให้กุ้งทำคอนเทนต์แนวไหนหรืออยากดูอะไรนะคะ ก็พิมพ์เข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ